สวัสดีครับ สิ้นสุดการรอคอยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ก็จะเป็นแทรกเตอร์จอห์นเดียร์มือ 2 นะครับ รุ่น 3036E 36 แรงม้านะครับ คันนี้เลขไมล์ 2,111 ชั่วโมงนะครับ คันนี้และรุ่นนี้ถ้าตัวนี้เป็นตัวใหม่ด้วยนะครับ เป็นตัวใหม่ที่เป็นรุ่นเพลาใหญ่นะครับ แทรกเตอร์จอห์นเดียร์รุ่น 3036E นะครับ จะมี 2 รุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่นเก่าที่เป็นเพลากลม เป็นเพลาเล็กนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ที่เป็นเพลาใหญ่ เป็นเพลา ขนาดเดียวกันกับรุ่น 40 แรงเลยนะครับ คันนี้ก็มาพร้อมใบมีด Green System นะครับ แล้วก็ ฐานหลังก็จะมาพร้อมเป็นฐานหลังของ Green System เหมือนกันนะ ก็มาชมรอบคันกันเลย ยางค่อนข้างที่จะเหลือเยอะนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้อีก ยาวๆเลยนะครับ รถคันนี้ลูกค้าเนี่ยเขาลูกค้าเก่าเนี่ยเจ้าของเก่าเขาเนี่ยเขาดูแลค่อนข้างที่จะดีมากเลยครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาชมในส่วนของ แผงหม้อน้ำนะครับ สวยใสสวยงาม มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ โอ้ ค่อนข้างที่จะแจ่มเลยอ่ะมาชมเสียงเครื่องกันครับคนนี้ นี่ครับเลขไมล์ 2,111 ชั่วโมงนะครับมาฟังเสียงเครื่องกัน เสียงเครื่องนี่ค่อนข้างที่จะเงียบมากครับมาดูในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของการยกของใบมีดนะครับตัวนี้ก็ ระบบปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยก็ยังคงทำงานได้ปกติดีนะครับ ตัวนี้ก็ ในการยกที่ไม่ได้ใช้คันเร่งช่วยนะครับ ตัวนี้ มาดูในส่วนของหางหลังนะครับ ตัวนี้ก็ การยกของหางหลัง ปกตินะครับ หางไม่มีการกระตุกใด ๆ นะครับ ตัวนี้ ทำงานได้ปกติ ไม่มีการกระตุก ใดๆระบบไฮดรอลิกนี่ถือว่ายัง 100% นะครับ ตัวนี้ก็ผมลอง ยกขึ้นลงให้ดู สวยงามครับ แล้วก็ในส่วนของโครงหลังคานะครับมาดูโครงหลัง แล้วก็หลังคาเนี่ยก็ไม่มีรอยแตกใดๆนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมสปอตไลท์ด้วยลูกค้าเก่าก็ติดสปอตไลท์มาให้ด้วยนะครับคันนี้เราตั้งขายอยู่ที่ 368,000 บาทนะครับ ตัวนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน โอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ